ไปหาอาหารในป่าดีกว่า
ได้สิ แล้วก็ลักพาตัวแล้ว
ไปหาดูแน่
ไปยังไงอะ
เฮ้ยนั่นไงอาหาร แล้วเราทำไงต่อ ฮะ เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย นอนพักดีกว่าเหนื่อยทั้งวันแล้วไปหาพรุ่งนี้ต่อดีกว่า ไปหาเพื่อนต่อดีกว่า พวกตาดำนี่วะ เฮ้ยทำไมมาพวกตาดำนี่นะ เฮ้ยนั่นตัวอะไรตัวน่ะ ตัวสีส้ม สีที่ต้องหาตัวดำคือต้องหาสามนางเช่น ถ้าเราจะเจอตัวดำเราต้องหาสิ่งสามนาง หนึ่งใบไม้สีน้ำตาลสีส้มสีเขียวรวมกัน สองก้อนหินที่มีสีสวยที่สุด สามลูกมะพร้าวที่มีสีแบบใหม่ ทำไมพูดเจ็ดทำไมมืดจัง แล้วก็มีเครื่องเฮ้ยงั้นเดินไปหาเพื่อนต่อดีกว่า เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ มันใบไม้ที่เราตามหาหนูนี่นะ งั้นเอาไปเก็บก่อนดีกว่า
สองสาม
เฮ้ยลูกอะไรน่ะ เรา
สองสาม
ช่วยด้วย